ชวบ แฮปแฮป สวัสดี สวีดัตยามเย็นนะครับ เพื่อนเพื่อน FC ที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้พี่พีนะครับมีรถมานำเสนอนะครับ จับเสือได้หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะ คันนี้เป็น Toyota Tiger นะเพื่อนๆนะ ปี 2003 นะครับ คันนี้เป็น D4D นะครับยังสวยเลยนะเพื่อนๆนะ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เป็นวีโก้นะเพื่อนๆนะ มาพร้อมกับล้อ 20 นิ้ว สำหรับสายที่ชอบล้อใหญ่ๆนะครับ ลุยๆเจ๋งๆนะครับ จุ้ยๆหน่อยต้องคันนี้เลยนะ สวยมากๆเพื่อนๆ ดูนะฮะ บอกเลยว่าแสนนิดเดียวไม่แพงนะ มาพ่อแคลรี่บอยหลังเลยนะครับ เก็บข้าวเก็บของได้นะครับ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆนะมาละไหนๆก็มาท้ายแล้วพ่อบ้านครับ ขอดูสักนิดนึงฮะวันนี้อยู่พ่อบ้านสองคนนะ เพื่อนน้องโดโด้กับน้องเอ็กนี่ ติดทำคลิปอยู่หน้าร้านนะครับ กับคุณบีนะ ท้ายก็สวยสะอาดนะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยก็ยังไม่ได้มี รอยอะไรเยอะนะครับ ยังไม่มีอะไรแตกหักนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขนอะไรหนักด้วยนะครับผมเอาปิดเลยครับพ่อบ้านครับ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะฮะเรามีอีก3-4คันต้องรีวิวเลยเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะเย็นอีกแล้ว สวยงามนะครับ สวยงามอย่างมากๆเลยครับ สีนี่คือ 100% นะเพื่อนๆ สีสวยทั้งคันเลยนะ จริงๆเนี่ยฮะ TOA นะครับ ABS Airbag TOA นะไม่ใช่ TOA นะ ถ้า TOA เป็นสีนะ เพื่อนๆตลกไม่ได้นะครับ วันนี้ไม่มีลูกคู่ด้วยนะครับ <laughs> อยู่กับพ่อบ้านสองคนนะพ่อบ้านไม่ยอมขำด้วยนะ นี่ฮะ โอ้โห ตายเพื่อนๆ แล้วผมบอกเลยว่าเดิมบางมาก ฟังเสียงก่อน อย่างกับมีอะไรมาหล่นฝากระโปรงนี่ถ้าเหรียญบาทหล่นนะ เก่ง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 นี่ใส่ปิ๊งเลยนะ แก้มเกิมนี่เดิมหมด โอ้โห ดูสิฮะเอาดูภายในนะครับพ่อบ้าน รถนี่ก็สวยงามนะ นี่ฮะ แผงประตูสวิตช์กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกข้างไฟฟ้า แล้วก็เบาะหนังสวยสะอาดนะครับ ทั้งสองตัวเลยแล้วพวงมาลัยโอเคนะครับ มาหาสักนิดนึงนะลืมไปครับพ่อบ้านสตาร์ทรถนะครับอันนี้คนละหน้าที่ครับผม รถติดชึ่งนี่ขนาดสตาร์ทแบบมีแอร์นะเพื่อนๆนะไม่มีฉุดรอบนะครับ เอามาไงครับเนี่ย เอาเห็นบอกว่าทำรีวิวเอาผ่านอยู่
พอดีอากาศไม่ดีพี่เลยไม่ได้ทำครับผม
นะฮะไม่แล้วเคี้ยวอะไรอยู่เนี่ย
ขนม
<laughs> น้ำตาจะไหลไปฝั่งโน้นกันแต่ประตูข้างสวยสะอาดลายไม้นะครับ ซอกมุมเดิมคอนโซลสวย แอร์เย็นนะเนี่ยนี่นึกว่าพัดลมฮัตตาริ ลายไม้สวยงามหัวเกียร์ช่องเก็บของนะครับ นี่มาถึงก็คือมาเพื่อเปิดเก็บของอย่างเดียว
ถูกต้องพี่อันนี้ผมจองเลยอ่ะนี่ผมก็ที่วางแก้วน้ำด้วยนะ
นี่คุ้ม เงินจริงๆเวลาจ้างน้องเอ็กมาเนี่ยบอกเลยว่าทุ่มเทมาก
จริงครับผม นี่พี่
เล่น5ให้เล่น 5 บาท
ก็เปิด เท่านั้น
นะเล่น2 บาท
จ้ะ
ไม่รู้กำไรและขาดทุน
ครับผม
อ่ะโอเคเบาะหนังสวยสะอาดทุกตัวนะครับสองแถว แถวประตูสวยงามนะ แถวที่สองนะครับกระจกไฟฟ้าแล้วก็เบาะ สวยสะอาดพนักแขน
เยี่ยมครับผม
สวยงามนะครับไร้ฝ้าใช้งานได้นะครับบอกก็สวยสะอาดนะเพื่อนๆนะแทบไม่ต้องทำอะไรละแม่กลางวันนี่มันช่างแหลมแหววจริงๆนะฮะ มา ห้องเครื่องซะหน่อยมาห้องเครื่องสักนิดนึงโอ้จะบางจริง โอ้โห นี่ถ้ามือไม่จับนะน่าจะปลิวแล้วเนี่ย คานหน้าเดิมสนิทมิสหายสติกเกอร์อยู่ครบมอนงมอน้ำตัวลงตัวเลขนะครับ แก้มเกิ้มฝาเฝอท้ายเทยเพจเพิด
เยอะเยอะ
อะไรนะ
เยอะแล้ว
เก่งแล้วนะน้องเอกนะดูดีๆนะอย่างับหัวพี่นะ
ไม่พอใจก็จะปล่อยมาเลยครับผม
น้องเอกทำงี้เลยแล้วพี่ไม่อยู่พวกจะอยู่ยังไงกัน ซอกเซิร์กมุมเดิม ก็ถือว่าโอเค D4D เทอร์โบด้วย ขอดูหน่อย
อันนี้ดึงไม่ผิดใช่ไหมพี่
ไม่ผิดนะฮะ ไม่มีฟันเลย
ครับผม
มาเรียบร้อย หนึ่งรอบแหลมๆ ก็เลยทีเดียวเฉียว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โตโยต้า Tiger D4D ปี 2003 ล้อแม็ก 20 แครี่บอยหลังด้วยนะครับแม่มันช่างแหลมแหววนี่เพื่อนๆราคานี้บอกเลยนะต้องรีบเลยนะฮะ มีมาไม่บ่อยนะฮะช่วงนี้ก็เงียบๆนะเพื่อนๆนะ
เสาครับผม
ก็อดทนกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเศรษฐกิจก็จะผ่านไปนะฮะเพื่อนๆนะข่าวก็ไม่ค่อยอยากจะดีกันเลยนะครับผมเมืองไทยนะแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับมาซื้อรถพีพีครับแล้วก็ช่วยเหลือกันได้เรื่องของราคาที่ให้มันถูกลง
เพื่อความมั่นใจด้วย
นะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันไปช่วงนี้ก็ฝืดๆกันนิดนึงนะครับ
เดือนนิดนึงครับผม
ก็มาซื้อรถที่พีพีได้รถสภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวดูฝั่งนู้นกัน
รถจักรตรง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะสวยนะเนี่ย
ไกลๆครับ
แม่มันช่างแหลมแหววจริง
ใส่
พี่ถามหน่อยแสนกว่าบาทน้องเอ็ก
แค่ไหนก็คุ้มแล้วพี่ครับผม
ได้ไทเกอร์4 ประตู D4D ไม่คุ้มปีนี้คุ้มปีไหน ดูดิฮะ คันนี้เท่าไหร่ดีเอาไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับพี่
ชอบทำอะไรตกใจแล้วคันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็ก
145,000 บาทเท่านั้นครับพี่พี
ตุ้ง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 พี่เช็คราคากลางมาแล้วนะครับเริ่มต้นตั้งแต่แสนต้นนะจนถึง150,000
ครับผม
160,000ก็มีนะ แล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบด้วย
เพื่อความพอใจของลูกค้าเนาะ
ครับผมนะครับรถที่พีพีบอกเลยว่าคัดคุณภาพทุกคันนะไม่มีปัญหาชนหนักจมน้ำ
ไม่มีแน่นอนนี่พี่
โอ้โหสุดยอดมือหน่อยมีอะไรไฟตีไหมฮะ
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราชื่อ PP Auto Car ดู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ของเราชื่อเดียวเลยพี่
ครับเจอต่อยพี่เล่าดีครับ